อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ให้หนูด้วยนะคะขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ อ๋อขายกาแฟเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้นางช่วยขายกาแฟแต่ให้นางมาขึ้น ช่องดิฉันแป๊บหนึ่ง ให้ให้ให้แฟนเขาช่วยไลฟ์ขายกาแฟแป๊บหนึ่งได้ไหม ทุกคนช่วยอุดหนุนกาแฟหน่อยได้ไหมพรุ่งนี้ <coughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวให้เขามาให้เขามาที่ที่ที่ช่องดิฉัน เจอที่เซ็นทรัลหลายครั้งตัวจริงหล่อมากค่ะเดี๋ยว <laughs> พี่จำคนผิดแล้วไหมเอาดีๆพี่พี่จำคนผิดแล้วแหละ <laughs> พี่จำคนผิดแล้วนะคะพี่ต้องตื่นก่อน เอ้ยโทรศัพท์ไปไหนวะอืม สองสามทุ่มค่ะสองสามทุ่มโอเคนะ อืม สองสามทุ่ม นะคะ ใดๆคือแม่รักน้องด้วยเอาแม่เขาก็ดูคนอ๋อ แม่เขาก็ดูฟอร์ดเคยมาอยู่ด้วยแล้วฟอร์ดเคยมาอยู่ด้วย ใช่พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขายกาแฟ นางเคยมาอยู่ด้วยแล้วค่ะ อืม ไม่ได้คุยเรื่อยเปื่อยแฉะแล้วค่ะก็ ดิฉันตื่นมาดิฉันก็ทำงานแฟนเขาก็ไปเรียนอะไรกันอย่างนี้เขาเรียนเสร็จเขาก็ทักมาถามว่าทำอะไรนู่นนี่นั่น ถ้าเขาทักมาดิฉันก็คอไปโทรไป อันนี้ก็โทรไปเขาก็กำลังเลิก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 สอนไง เขาก็ไปสแกนนิ้วฉ่ำแล้วก็เหมือนที่โรงเรียนเขาก็มีอะไร แต่ดีนะนางก็อดทนนะ นางก็อดทนนะเนี่ยฝึกสอนมาจนจะครบจนจะครบแล้วถือว่าเก่งอดทนได้อะไรได้ อดทนเก่ง อดทนเก่งถือว่าเขาอดทนมีความอดทนอะ <coughs> มีความอดทน มีความอดทนเก่ง อืม เหนื่อยนะครูฝึกสอนนะเหนื่อย อืม ฟอร์ดเข้ากับทุกคนได้ดีเขาเป็นเด็กไม่ค่อยมีปัญหาแต่พวกเด็กกิจกรรมจะเป็นแบบนี้แหละข้อดีนะพวกเด็กกิจกรรมเด็กนักแสดงอะไรเงี้ยเขาจะแบบเขาจะเป็นคนแบบอัธยาศัยดี ร่าเริงอัธยาศัย อัธยาศัยดีค่ะร่าเริง ค่ะน้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นใช่ค่ะ เขาไม่เด็กแล้วนะครูฝึกสอนก็ถือไม่เด็กแล้วนะปกติเขาจบปริญญาตรีแล้วนะคะเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ฝึกสอนเขาก็เป็นบัณฑิตแล้วนะคะจบปตรีแล้ว อืม ลูกฟอร์ดน่ารักมากติดตามค่ะ ฟอร์ดเขาเป็นคนคิดเบือกบวกทุกเรื่อง แม่เลือกลูกเขยมากไหมคะ แม่เขาไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่ว่าเขาก็เขาก็ดูออก เขาก็ดูออก คนไหนดี คนไหนไม่ดี คนไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูออก เขาดูออก แต่เขาไม่ค่อยวุ่นวาย เขาไม่ค่อยวุ่นวายครับข้อดีคือให้เขาให้เราตัดสินใจเอง เขาไม่วุ่นวายกับเรา เขาไม่วุ่นวาย ให้เราตัดสินใจเอง นี่ไงสีเหลือง อืม ปกติสี่ปี แต่เรียนครูหกปีถึงจบ มองเพลินฟังเพลิน ชาตินี้แม่เลือกเขาแล้ว <laughs> พักค่ะ พักค่ะคอนเทนต์นะ ชาตินี้แม่เลือกเขาแล้ว ชาติหน้าแม่จะเลือกใครเรื่องของแม่เถอะค่ะ <laughs> ชาติหน้าแล้วแต่แม่เลยค่ะ ชาตินี้แม่เลือกใครก็แล้วของแม่ ชาติหน้าก็เรื่องของแม่ค่ะ อืม น้องฟอร์ดน่ารักมาก อันนี้ใครเนี่ยเจ๊ฝอยเหรอ ทำไมเป็นรูปเจ๊จ้อล่ะ ทำไมเป็นรูปเจ๊จ้อล่ะ เจ๊จ้อนี่ก็แอคหลุมเยอะไปหมดนะ เจ๊จ้อนี่ก็แอคหลุมเยอะเหลือเกิน แอคหลุมเยอะไปหมด กาแฟอร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้างนอกอากาศเย็นมาก ข้างในอบ ลูกรักใครเราผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็รักตาม ใช่ค่ะ แต่เขาก็จะถ้าไม่ดีเขาก็จะเตือนเตือน แม่เขาก็จะเตือน เตือนเท่ากับฟังไหมไม่ฟัง รู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาคืนดีกัน แป๊บนึงนะคะ นึงนะคะ งานอัพคลิปรีวิวบวกลงเสียงทางณศรัทธามีแล้วขอให้พี่แพรรี่ลงเสียง แป๊บนึงนะคะ รับงานลูกค้า ดูอะไรกันเนี่ยทุกคน ดิฉันว่าดิฉันจะไปแล้วเดี๋ยวดิฉันจะพักแป๊บนึงเดี๋ยวดิฉันต้องไปวิ่ง พักให้มันย่อยก่อนตอนนี้วิ่งไม่ได้ค่ะ
แต่วันนี้ผมต้องการ
ต้องให้มันย่อยก่อนวิ่งตอนนี้จุก วิ่งตอนนี้จุก ฟอร์ดตั้งใจรอแพรรี่ไลฟ์มากวันนี้ก็รอก็ดีแล้วไงนางจะได้ขายขายนี่ไปก่อน นางจะได้ขายเสื้ออู้ขายได้ตั้งสามสิบตัวไม่ใช่น้อยๆนะ มีเงินจ่าย <laughs> มีเงินจ่ายค่าบ้านกับเพื่อนเขา ชีวิตเด็กชีวิตเด็กเขาเด็กเด็กเด็กขอ ดูแพรรี่ค่ะรับงานเยอะได้เงินมากๆแต่ก็เหนื่อยนะคะทุกคนก็เหนื่อยแต่ก็ดีดีกว่าอยู่เฉยๆเก่งนะคะอ๋อขายจนหมดเลยเก่งนะคะขายเสื้อได้หลายตัว น้องขายคนเดียววันนี้ ดีมีความรับผิดชอบไง ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา ดีนะได้ถ้าได้ยิ่งเราได้แฟนแบบ ที่เราได้แฟนแบบขยันทำมาหากินก็ดีกับเรา เพราะเราก็เป็นคนขยันทำมาหากินเราไม่ได้อวยตัวเองนะแต่เราเป็นคนชอบทำมาหากินอยู่แล้วว่าเราเป็นคนชอบคิดชอบทำ เราเป็นคนชอบคิดชอบทำและถ้าเราได้แฟนที่เขาเป็นคนแบบชอบคิดชอบทำกับเราอะ ก็ถือว่าเป็นเป็นวาสนาต่อกันนะอันนี้พูดนะ ใช่ไหมล่ะสมมติว่าถ้าเราขยันเราเป็นคนแบบมีไอเดียเราเป็นคนชอบทำนู่นทำนี่แต่เราได้คู่ชีวิตที่เขาไม่คิดไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยเรานะ เรามันก็เหนื่อยเรา นะเราก็ต้องแบกเขามันก็มีได้แหละแต่เราก็ต้องแบกเขาเราก็จะเหนื่อยเยอะหน่อย ใช่ไหมมันก็มีนะคู่ชีวิตบางคนที่แบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดทำอยู่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยอีกฝ่ายหนึ่งไม่แล้วแต่เลยแล้วแต่เธอเลย อยู่ไปวันๆน่ะ <laughs> มีนะ อยู่ไปวันๆอยู่ไปวันๆเนี่ย ไม่คิดอยากทำอยากมีอยากเป็นอะไร แต่เราไม่ใช่ไงอย่างดิฉันน่ะไม่ใช่ ดิฉัน ดิฉันเป็นคนแบบชอบคิดชอบทำ ไม่ชอบอยู่เฉยๆจริงค่ะกำลังประสบอยู่เหนื่อยนะ <laughs> จริงจะมีคู่ชีวิตแบบเอาเลยแล้วแต่เธอเลยไม่เอาแค่นี้พอแล้ว อยู่ไปวันๆนะ อยู่ไปวันๆทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม อย่างแบบนั้นจะเหนื่อยนะ แล้วครอบครัวก็มันก็จะ ก็จะเหนื่อย จริงค่ะฟอร์ดบอกได้พลังมาจากพี่แพรรี่ นางบอกไปเจอแฟนกลับมามี มีไฟมีกำลังพลังในการทำอะไร มี passion เหรอ <laughs> มี passion ใช่ไหมคะทุกคน มี passion เหรอ มี passion เหรอ คนมันมีกำลังใจ คนมันมีกำลังใจอ่ะ คนมันมีกำลังใจ มันสบายใจ บางทีคนเรามันไม่ใช่อะไรนะ มันแค่รู้สึกว่าสบายใจอ่ะ พอสบายใจแล้วสมองมันโล่ง มันก็รู้สึกมีกำลังใจ แต่ถ้าคนเรามันเหมือนคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา มีความทุกข์ ความเครียด มันคิดอะไรอยู่ มันไม่สบายใจ มันก็ มันก็ไม่มี passion นะ มันไม่อยากทำอะไร มันไม่อยากทำอะไร มันดิ่ง มันก็ไม่อยากทำอะไร ไม่สบายใจ มีเรื่องไม่สบายใจ แต่ถ้าคนเราถ้ามันสบายใจอ่ะ มันสบายใจ มันมีเรื่องอะไรที่มันไม่ต้องแบบค้างคาใจแล้วเนี่ย มันก็อยากทำนู่นทำนี่ไง มันสบายใจแล้วอ่ะ อืม มันสบายใจ นะ อืม ใช่เลยค่ะ จ้า ก็ดีค่ะ ถือว่าเป็นถ้าเป็นพลังบวกให้กันและกันก็ดีนะถ้าเป็นพลังบวกให้กันและกันก็ดี ถือว่าถ้ากลับมาเป็นพลังบวกให้กันได้ก็ดี ก็ดีค่ะ ถือว่าก็ดี ดิฉันได้เขามาดิฉันก็ดีนะ คนเอ็นดูเขาเยอะอะไรเขาเยอะ ถือว่าดีมากๆ
อีเสียมแฉกับ
คนเอ็นดูเขาเยอะ ทำคนเดียวทำได้นะ คตินะ ถ้าถามว่าดิฉันไม่มีแฟนอยู่คนเดียวทำได้ไหม ทำได้ ทำคนเดียวทำได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีคนอยู่ข้างๆดีกว่า อันนี้พูดแบบไม่ไม่ไม่โลกสวย ถามว่าทำอะไรทำคนเดียวได้ไหมได้แหละ แต่ฟีลลิ่งคนน่ะ คนน่ะในบางมุมมันอยากมีเพื่อนนะ <coughs> ต่อให้คนบางคนดูเข้มแข็งดูอะไรขนาดไหนก็ตามอ่ะ ในบางมุมมันอยากมีเพื่อน มันอยากมีคนรู้ใจ คนปรึกษาอยู่ข้างๆเนี่ยดิฉันถึงบอกไง ว่าถ้าอยู่คนเดียวก็อยู่ได้ แต่ถ้ามีคนข้างข้างกายคนรู้ใจดีกว่า ดีกว่า แต่ถ้าหาไม่ได้ก็อยู่คนเดียว แต่ถ้าหาได้ดีกว่า อันนี้พูดแบบจากใจจริงเลยนะ ไม่ไม่พูดแบบโลกสวย ใช่ บางทีเราแบบ ก็เนี่ย ถามถามเจ้าฟอร์ดสิว่าพี่พี่หมออ้ำอ่ะ พี่หมออ้ำอ่ะเป็นคนแบบรู้ใจดิฉันเลยนะ พี่หมออ้ำอ่ะเขารู้ เขาก็คุยกับน้องเขยเขาพี่หมออ้ำอ่ะ พี่หมออ้ำเขาก็คุยกับน้องเขยเขา เขาก็บอกว่า ฟอร์ดฟังพี่นะ แพรรี่มันไม่ได้ต้องการอะไรหรอก แพรรี่อ่ะมันก็ต้องการแค่แบบ เอ้ยเราให้เราเป็นเราเป็นผู้ชายอ่ะ ให้แบบว่าให้เราอ้อนเขาบ้าง ให้เราอ้อนเขาบ้าง ให้กำลังใจเขาบ้าง นี่อะไรแบบนี้เขาทำงานเขาทำงานแล้วเขาไปเจอผู้คนข้างนอกแล้วเขาก็เหนื่อยแล้วบางทีเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรนะเขาก็ต้องการแค่แบบว่า เออให้เราถามเขาเอาใจเขาเขาต้องการแค่นั้นแหละพี่หมออ้ำพี่หมออ้ำแต่ก็นางพูดถูกแต่นางพูดถูก ใช่ไหม เออไม่ได้ต้องการอะไรนะบางทีทำงานเหนื่อยๆแค่มีเพื่อนไปนั่งกินข้าวอ่ะ แค่ก็พอแล้วใช่ไหมบางมุมนะ ทำงานเหนื่อยๆไม่รู้จะทำอะไรเสร็จงานแล้วเอามีเพื่อนไปนั่งกินข้าว มีเพื่อนไปนั่งดูหนัง ครับมันก็รู้สึกว่า เออ มันก็แบบ ทำให้รู้สึกว่าเออที่เหนื่อยมามันแบบ ใช่ มันต้องการแค่นี้ฟีลลิ่งอย่างอื่นไม่ต้องอย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้ถวิลหาอะไรแล้วนะ เรื่องเงินเรื่องทองเราหาได้เราคิดว่าเราหาได้เราทำงานเรามีเรามีกำลังสติปัญญาที่จะหาได้ไม่ได้คิดไม่คิดเรื่องอื่นเลย ไม่คิดไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย เรื่องอื่นหาได้เงินทองหาได้ บ้านช่องก็มีแล้วรถลาก็มีแล้วไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบจะต้อง ไม่ได้คิดขนาดว่าโอ้โหต้องหาใครสักคนหนึ่งมาช่วยสร้างช่วยทำอะไรใหญ่โต ไม่ต้องไม่ต้องมาช่วยหาช่วยทำหรอกแต่ถ้าช่วยหาช่วยทำก็ดีแต่ไม่ได้คิดว่าโอ้โหจะต้องมาแบบ แค่อยากได้เพื่อนอยู่ข้างๆเฉยๆ อยากได้เพื่อนอยู่ข้างๆแล้วก็ได้โดยเฉพาะเป็นคนที่รู้ใจเรา เข้าใจเรารู้ใจเรา คนนอนข้างๆเราอ่ะมันต้อง นะคนนอนข้างๆเราอ่ะมันต้องเป็นคนที่รู้รู้รู้ใจเรา รู้ใจเรา ให้ให้เวลาแบบเราเหนื่อยๆแล้วเราอยู่ข้างๆกันแล้วเราความเหนื่อยมันเบาลงอะไรเงี้ย แค่นั้นพอ แค่นั้นพอค่ะ นะคนเรา เอาอะไรเยอะ <laughs> ใช่ไหมทุกคน เอาอะไรเยอะอ่ะ เออ จะไปเหนื่อยไปถึงถึงเท่าไหร่เชียว ต้องเหนื่อยไปถึงเท่าไหร่ อืม เอ็นดูนางถามว่าทำงานแล้วได้ตังค์ต้องเอาให้เมียไหม เห็นป้ายวัดสกัดเงาอยากร่วมทำบุญด้วย เอาเห็นชื่อดิฉันเหรอ เห็นชื่อดิฉันเหรอ ไปเห็นที่ไหนคะ ประธานนะเนี่ยประธานประธานเปิดงานนะ <laughs> ประธานเปิดงานนั่งอยู่นี่ค่ะ วันที่เจ็ด จะไปเลี้ยงโรงทาน เงินเงินไม่เก็บไม่เก็บเงินเขาส่วนเงินเขา เงินเราส่วนเงินเราถึงมาอยู่ด้วยกันเขาก็ต้องมีเงินเดือนนะคะ ถึงมาอยู่ด้วยกันเขาก็ต้องมีเงินเดือน ถ้าเอาเขามาทำงานกับเรา ไอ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  support เขาเรา support อยู่แล้ว ดิฉันไม่เอาเปรียบคนนะถ้าสมมติสมมติมาอยู่ด้วยกันใช่ไหม เสื้อผ้าหน้าผมอะไรเขา เราก็ต้องดูแลเขาหมด เราจะไปให้เขาออกไม่ไม่ออกหรอกยกเว้นว่าเขาจะซื้อเองส่วนตัวเขาเขาอยากได้เขาซื้อเองแต่ถ้าไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากได้เสื้อผ้าได้รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นแฟนกันใช่ไหมฮะดิฉันอยู่ในฐานะที่มีมากกว่าดิฉันก็ support เขาอะไรเขา นะแต่ว่าถึงต่อให้ support ก็ไม่ได้หมายถึงว่าให้เขามาแบบ มาแบบทำงานให้เรา อยู่เป็นเหมือนคนรับใช้เรามันไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะคะเขาทำงานเราก็ต้องมีเงินเดือนให้เขา ถ้าลูกน้องเราพนักงานเรามีเงินเดือนแฟนเราก็ต้องมีเงินเดือนในส่วนของเขา ในส่วนของเขาเงินเดือนเขาก็เข้าบัญชีเขา กระเป๋าเขาเงินเขา มันจะได้ไม่มีปัญหาไงทุกคนเพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่เราเข้าใจไหมเขาก็มีครอบครัวเขา มีญาติพี่น้องเขา นะคนเราบางทีอ่ะมันก็อยากแบบ มีเงินส่วนของตัวเองไป support คน คนที่เป็น อะไรอ่ะ ที่เป็นพี่น้องที่เป็นครอบครัวอีกอีกฝั่งหนึ่งของเราใช่ไหม อย่าไปมีเป็นครอบครัวอย่าไปกระเป๋าเดียวกันต่างหากอย่าไปกระเป๋าเดียวกันเด็ดขาดนะครับมันจะมันจะทะเลาะกันเราต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้มีแค่เราใช่สมมติว่าถ้ามาอยู่ด้วยกันเป็นเป็นคู่ชีวิตกันก็จริงแต่เขาไม่ได้มีแค่เราไง เขาก็ยังมีพ่อแม่เขามีน้องเขา มีญาติเขา เออแล้วเขามาอยู่ก็กับเราก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะต้องมา support เรา ดูแลแค่เราไม่ใช่เขาก็ยังมีพี่น้องเขาครอบครัวเขาพ่อแม่เขาที่เขาต้อง support และส่วนนั้นน่ะเขาจะเอาตังค์ที่ไหนก็ต้องเป็นเงินของเขา ก็ต้องเป็นเงินของเขาในส่วนของเขา คนทำงานแล้วมันได้เก็บเงินเองมันจะภูมิใจนะทุกคน มันจะภูมิใจแต่ถ้าเราไม่ให้เขาเก็บเงิน เราไม่ให้เขาเก็บเงินเขาทำงานเราเก็บเงินหมดอย่างเงี้ยเขาจะไม่อยากทำงาน อันนี้มันหลักการเลยต่อให้เป็นต่อให้เป็นสามีภรรยากันมันจะรู้สึกว่าไม่อยากทำอ่ะเพราะว่า เพราะว่ากูทำงานกูก็ไม่เห็นเงินนะมึงเก็บหมดเงี้ยกูก็ไม่อยากทำอ่ะวันไหนกูเหนื่อยกูก็ไม่ทำก็แล้วแต่ เงินกูก็ไม่ได้อ่ะ สิ้นเดือนมามึงเอาไปหมด กูอย่าไปอยากทำทำไมอ่ะ <laughs> เวลากูจะใช้ทีกูก็ต้องแบมือขอมึงเงี้ยกูรู้สึกเหมือนชีวิตกูไม่มีค่า ชีวิตกูรู้สึกเหมือนไม่มีค่าอย่างเงี้ย เออมันต้องมันต้องเป็นแบบลูกแง่ติดมึงตลอดเวลาอย่างเงี้ยต้องแบมือของมันไม่มันจะรู้สึกไม่มีค่านะคนเราจะรู้สึกไม่ภูมิใจรู้สึกไม่มีค่า เข้าใจไหม ถ้าเราจะให้เขามีค่า ใช่ทำงานแล้วไม่เห็นเงินมันจะรู้สึกเหนื่อยถูกต้องพี่วันชัย มันจะรู้สึกเหนื่อยมันจะรู้สึกว่าเราแบบ เราเป็นขี้ข้าเขาอะ เราจะรู้สึกแบบนี้อะ เออแต่ถ้าเราเราทำเราทำงานแล้วเรารู้รายได้เราชัดเจนว่าเนี่ยเราทำงานนะเงินเดือนสิ้นเดือนมาเป็นของเราเราได้เงินเท่านี้กี่หมื่นกี่หมื่นว่าไป มันจะรู้สึกแบบ มันจะรู้สึกแบบมีกำลังใจอะ ในส่วนที่อยู่กินกันก็อยู่กินกันไป เรามีมากกว่าเราเราหาเงินได้เยอะกว่าอะไรกว่าเราเป็นคน support ดูแลหมดไม่มีปัญหาเลยดิฉันนะไม่มีปัญหาค่าข้าวค่าน้ำค่าเสื้อผ้าที่หลับที่นอนอะไรแหละอยากแต่งตัวอยากอะไรดูแลให้หมด แต่เขาต้องมีเงินส่วนของเขาที่เป็นค่าแรงเขา ถ้าเขาทำงานหรือรวมถึงรายได้พิเศษที่เขาอยากทำ ก็ต้องให้เขาทำเช่นถ้าเขาอยากไลฟ์พิเศษอีกต่างหากนะอันนั้นพิเศษอีกต่างหากนะถ้าเขาอยากไลฟ์ เอ่อขายเสื้อผงเสื้อผ้าของเขาเองอย่างเงี้ย ถ้าเขาอยากไลฟ์ขายเสื้อผงเสื้อผ้าเขาอยากมีอาชีพของเขาเองอีกต่างหาก ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่งานที่ทำกับเรา อ่าที่อาจจะไม่ใช่คาเฟ่ที่อาจจะไม่ใช่ทุเรียนที่อาจจะไม่ใช่อะไรที่เขามาแบบมารับจ้างเราทำอย่างเงี้ยถ้าเขาอยากทำเองของเขา ในส่วนของเขาเช่น เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้เขาทำเราลงทุนให้เขา เขาขายได้เท่าไหร่เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาให้เขาเก็บเองให้เขาแบบ รู้สึกว่าเออเขาอยู่กับเราแล้วเราแบบให้พื้นที่ให้ช่องทางเขาในการที่เขาจะแบบทำมาหากินด้วยตัวเขาเองด้วย ก็ต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ย้ำเหมือนเดิมว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเวลาวันหนึ่งเรา เรามีเรื่องให้เราต้อง move on จากกันอย่างเงี้ยแยกย้ายกัน ไปใช้ชีวิตส่วนตัวของใครของมันมันจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วเขาก็จะได้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างจากการที่เขามาอยู่กับเรา แค่นั้น แค่นั้นเลย อืม นี่แหละ ที่คิดไว้ ก็ที่นางถามไงที่ว่าขอห้องไลฟ์สดอ่ะบอกว่าไม่ต้องขอต้องทำอยู่แล้ว ห้องไลฟ์สด ว่าดิฉันทำโรงงานดิฉันก็จะมีจะมีห้องสำหรับไลฟ์สดเป็นห้องแอร์ห้องไลฟ์สด สำหรับเรานั่งไลฟ์สดแบบเป็นเรื่องเป็นราวถ้าเวลาเราจะขายของเราจะอะไร อยากจะขายเสื้อเดี๋ยวซื้อให้เลยเดี๋ยวซื้อราวราวแขวนเสื้อแขวนอะไรให้ทำอย่างดีเป็นเรื่องเป็นราวทำวอลเปเปอร์ และอยากจะชวนลูกน้องมายังได้เลยนะถ้าจะหาเพื่อนหาลูกน้องต่างหาก มาเป็นทีมแบบขายเสื้อผ้าจะชวนเพื่อนมาอยู่ก็ได้ไม่ติดนะ ไม่ติดนะ หรืออยากจะหาแบบลูกน้องหาจ้างลูกน้องกันต่างหากแล้วแต่ ได้ให้เลยให้ทำเลย ให้ทำเลยทำไปเลยค่ะ ช่วยกันบริหารไปช่วยกันทำไป ช่วยกันทำไป หนูไล่แฟนหนูแล้ว <laughs> ไล่ไปไล่เขาทำไมคะหล่อนไปไล่เขาทำไม หล่อนไม่ใช่หรอกบางทีเราก็ต้องบอกกันอยู่ด้วยกันก็บอกกัน อยู่ด้วยกันก็บอกกัน อืม ใช่ ก็ที่เขาบอกไงเขาจะอยู่กับดิฉันหกเดือน อยู่กับบ้านเขาสามเดือนเขาว่าห่วงดิฉันรู้เลยเขาห่วงช่วงที่ช่วงที่พ่อเขาต้องซื้อข้าวซื้ออะไรเงี้ยเขาเป็นห่วงเขาก็กลัวไม่มีใครช่วยพ่อเขาอะไรเขาไม่ไม่ต้องคิดมากเลย ช่วงไหนอยากจะกลับไปอยู่บ้านก็ได้ไม่ติดเลยไม่มีปัญหา โคเธอคุณก็ไปอยู่บ้านไปช่วยบ้านการเที่ยวไปเที่ยวมาได้อะไรได้ ไม่มีปัญหาเพราะเราอยู่นี่เราก็ไม่ไปไหนอยู่แล้วทุกคนดิฉันอยู่บ้านดิฉันไม่ไปไหนเลยนะ ดิฉันไม่มีดิฉันไม่เข้าสังคม เข้าแต่โรงงาน <laughs> ไม่ไปไหนเลย ไม่ไปไหนไม่ต้องกลัวเลยอยู่บ้านก็คืออยู่บ้านจริงๆชอบอยู่บ้านเป็นคนติดบ้านมาก เป็นคนติดบ้าน ไม่ไปไหนเลยไม่ได้อยู่บ้านนี่ไม่อยากไปไหน นะคือถ้าไปเที่ยวก็ไปกับกับเด็กๆไปกับกลุ่มลูกน้องคนงานไม่ไปไหน ออกจากบ้านอย่างมากก็ไปซื้อซื้อของเข้าบ้าน แค่นั้นเลย ไม่ไปไหนเป็นคนเป็นคนรักบ้านอยู่บ้าน แล้วนางก็ชอบหมานะ แต่ถ้านางมาอยู่จะซื้อหมาให้นางตัวหนึ่งหมาตัวใหญ่เลยนะหมาตัวใหญ่ก็ นางเป็นคนชอบหมานะ นางเป็นคนชอบหมาเรารู้ จะซื้อหมาไว้ให้นางตัวหนึ่ง นี่ให้อยู่ให้มันให้นางอยู่แล้วแบบมีความสุข ซื้อหมาให้เขาตัวหนึ่ง ชอบหมาเขาชอบเลี้ยงหมาหมาตัวใหญ่นะไม่ใช่หมาตัวเล็ก อืม วันนั้นที่นางไปถ่ายอ่ะ ถามพ่อค้า ก็ถามพ่อค้าตัวเท่าไหร่พ่อค้าบอกตัวเท่าไหร่ว่าหมื่นแปดหรือเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วนางก็ถามว่าลดได้ไหม ลดได้ไหมพ่อค้าก็บอกพ่อค้ารู้จักดิฉันเลยนะพ่อค้ารู้จักดิฉันนะพ่อค้าบอกว่าเดี๋ยวเรียนจบแล้วค่อยมาคุยกัน <laughs> พ่อค้าบอกเรียนจบแล้วค่อยมาคุยกัน เออเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเรียนจบค่อยมาคุยกันนะวันนี้พูดกันอย่างกันอย่างพ่อค้านะแพรรี่เขาก็เป็นแม่ค้าเหมือนกันนะ ถ้าน้องบวชแพรรี่ต้องไปนะโอ้ยตายแล้วถ้าไม่ไปก็น่าเกลียดใครจะไม่ไป ดิฉันไม่ได้ไปคนเดียวดิฉันพาเหมารถให้ลูกน้องไปด้วย รถตู้ไปเลยสองคัน เอารถตู้ไปเลยสองคันเหมารถตู้ เดี๋ยวพาลูกน้องไป ใครจะไม่ไปบ้าหรือเปล่า ไม่ไปก็น่าเกลียดไหม ไม่ไปก็จะน่าเกลียดเกินนะตลกเกินนะ มันก็น่าเกลียดเกินไปถ้าไม่ไปอ่ะ <laughs> มันจะได้เหรอไม่ไป ตลก อืม อืม เออแม่บอกไง จะไม่ไปแม่ไปเองแม่บอก แม่ไม่ไปแม่ไปเองแม่บอกแม่ก็ไม่ตื่น <laughs> เออ ก็ไป อืม แล้วต้องใส่เสื้อไหมแฟนนาคนี่เดี๋ยวจะทำเสื้อก่อน ทำเสื้อก่อนแฟนนาค แฟนนาคคนนี้ <laughs> เดี๋ยวให้นางทำเสื้อให้ก่อนแฟนนาคคนนี้ บวชกี่วัน สิบวันมั้งคะสิบวันประมาณโดยประมาณ โดยประมาณสิบวัน สิบวัน โอ้ยเดือนหนึ่งเยอะไปไม่ต้องบวชขนาดนั้นหรอก
อยู่คนเดียวห้า หก
หรือเดือนหนึ่งก็แล้วแต่เขานะแล้วแต่เขาเลย ดิฉันไม่รู้อะเขาบวชเท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะ สิบวันสิบห้าวันแล้วแต่เขาเลย ช่วงนั้นดิฉันก็ ขายทุเรียนรอค่ะดิฉันขายทุเรียนฉ่ำ เมษากำลังขายทุเรียนเลยเมษาพฤษภา กำลัง กำลังอยู่หน้าของการขายทุเรียน ใช่ต้องไปเกณฑ์ทหารด้วยนะยังยังไม่พ้นเกณฑ์ทหาร เดี๋ยววันนี้จะวิ่งทุกคน วันนี้แพรจะวิ่งนะคะ อีกสิบนาทีลงไลฟ์แล้วนะ อีกสิบนาทีลงไลฟ์ อีกสิบนาทีลงไลฟ์จ้า รับคนงานเพิ่มไหมคะ ตอนนี้มีแต่จะไล่ออกค่ะ <laughs> คนงานมีแต่จะไล่ออกค่ะ คนงาน คนงานเยอะมาก ไม่มีรับเพิ่มค่ะมีแต่จะไล่ออก <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่น ขอไปถือศีลก่อน น้องบอกว่าคุณแพรรี่อายุยี่สิบแปด ใครอายุยี่สิบแปดคะดิฉันไม่ได้ยี่สิบแปดนะ ดิฉันไม่ได้ยี่สิบแปดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกัน ปวดฉี่และกินน้ำเยอะ ทุกคนไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะเดี๋ยวคุยกันใหม่เดี๋ยวคุยกันใหม่